สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ14นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุดไปนะคะตัววิ่ง1มานะคะ ส่วนล่างนะคะ89นะคะจับ8มาคู่หนึ่งนะคะ เจาะไม่เข้านะคะเสียดาย นอยพิเศษนะคะ71แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ คิดว่าไม่มาแล้วเนาะพี่น้องมา2วัน3วันติดแล้วนะคะ แต่ตัววิ่งของแอดมินนะมานะคะ71นะ1แต้มนะคะ ส่วนล่างนะคะ64นะคะมานะคะมาตัวแปลงให้นะ ส่วนนอยปกตินะคะ03นะคะก็มานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบมาตัวกลับนะคะ71แอดมินเจาะไม่เข้าอีกแล้ว ตารางกำลังวันมาอีกแล้วนะคะ71นะ ส่วนนอย VIP นะคะ64เข้าอีกแล้วนะคะ เข้าอีกแล้วนะจ๊ะส่วนล่าง49นะคะก็มานะคะ มาตัวตรงนะคะ โอ้โหพี่น้อง มา2เด้งนะคะเสียดาย71นี้ไม่เข้านะคะไม่งั้นแตกบนล่างหมดเลยนะคะถ้าเอาแอดมินเอา71เนาะเสียดายนะคะยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะคะพี่น้องจ๋า ช่วยค่าสมุดปากกากระดาษแอดมินนะคะเดี๋ยวแอดมินจะแปะไว้ให้นะคะ แอดมินเขียนไว้ให้นะคะแป๊บหนึ่ง ขันทองนะคะพี่น้องจ๋า นี่นะคะใครอยากสนับสนุนช่องนะคะใครได้แนวทางไปก็ยินดีด้วยนะคะตัวเลขแค่ไม่กี่คู่เนาะพี่น้องเนาะชุดเด่นนะคะแค่3คู่นะคะเพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้อง FC บอกว่า แอดมินขอเลขน้อยลงได้ไหมนะคะแอดมินก็แบบ ตัดสุดๆเลยนะคะ3คู่กันก็ขอแค่3คู่เนาะเบิ้ลไปก็ไม่มานะคะ แอดมินก็ลงให้น้อยที่สุดชุดเด่นนะคะแสบ3คู่เน้นๆเลยนะคะ ก็หลายท่านหลายสำนักเนาะบางสำนักใหญ่ๆก็ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะแอดมินถือว่าโอเคนะคะเข้ามานิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะมาสุดซอยนะคะมาตั้งแต่หน่อยพิเศษนะ หน่อยพิเศษมาล่างหน่อยปกติเข้าล่างนะเข้าบนนะคะส่วนหน่อย VIP นะคะแตกบนล่างเลยนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะแอดมินก็จะให้ไปเหมือนเดิมนะคะ3คู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้าเนาะพี่น้องถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะแค่3คู่เน้นๆเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะแอดมินให้วิ่งไปที่2นะ2 7 0 4เอาไป4ตัวนะคะวันนี้สายวิ่งนะคะ ส่วนชุด3ตัวนะคะก็จะมี7 9 9นะ5 8 2 3 2 9นะคะ ส่วนชุดเด่นนะ จะเป็น1 3 4 6 3 0ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี59นะ25 85 97นะคะ ให้แค่นี้พอนะคะ เอาเบิ้ลไปด้วยเนาะเบิ้ล00นะคะ88 44เดี๋ยวแอดมินจะแปลงให้นะใครชอบตัวแปลงก็จับได้นะคะ49 65 67นะคะแค่นี้นะคะตัวแปลง ตัวที่แอดมินชอบก็3คู่นะคะก็จะไม่ติ๊กให้เนาะ แค่3คู่เองนะคะพี่น้อง เลขก็น้อยมากเลยนะคะโอกาสหลุดก็น้อยโอกาสหลุดก็ง่ายมากโอกาสเข้าก็ยากมากนะคะถ้าเข้าสักคู่2คู่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องจ๋า ตัวเลขน้อยที่สุดแล้วนะคะ บางสำนักก็ไม่มาก็มีนะคะพี่น้อง ขนาดเลขหลายตัวเนาะแอดมินก็ อาจารย์ใหญ่ๆดังๆเขาเนาะ บางทีก็ไม่มานะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลข สวยๆงามๆมาฝากนะคะพี่น้องจ๋า ก็ใครสำหรับท่านใดที่เดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะถึงบ้านถึงครอบครัวอยู่กับครอบครัวนะคะเนาะ เป็นวันครอบครัวนะคะเทศกาลปีใหม่เนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะทุกคนทุกวันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้แอดมินก็ กราบขอบพระคุณค่ะแล้วก็คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแอดมินแจ้งนิดนึงนะคะคอมเมนต์นะคะแอดมินอาจจะตอบช้านะคะแต่ตอบแน่นอนนะคะตอบทุกคอมเมนต์นะคะพี่ๆที่น่ารักทุกท่านจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งหนีแอดมินไปไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ